ทุกคนคะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพี่นลินแอน
ทุกคน น้องณิชา Channel
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาระบายสีวันฮาโลวี
ฮาโลวีน
นแล้วก็รูปของเราไม่เหมือนกันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกสีกันก่อนอันนี้คือจะเป็นสีเทียน
อันนี้นะคะก็จะเป็นสีชอล์ก ต่อไปก็สีไม้
อันนี้เป็นสีไม้นะคะ
นี่
พี่เลือกใช้เป็นสีไม้
ไม่เปลี่ยนสีได้นะ ใช้สีไหนใช้ได้
ใช่ ใช่ เราเลือกใช้เป็นสีไม้นะคะ
ใช่
ใช้เนี่ย
ไม่อะไรใช้ไหนก็ได้ นี่นะคะเริ่มจากสีน้ำตาล เริ่มจากนี้นะ บอกเลยนะคะว่าแมวไม่ต้องระบายระบายแค่ปาก ต่อไปไม่มา ของน้องณิชาเยอะว่าจะระบายวันเดียวเสร็จไหม
นิชาเราอันนี้ดีไหม มาให้ทุกคนอันนั้นด้วยคอมเมนต์ว่าของใคร
สวยกว่า
ใช่ เอาไหม
ได้ ที่เรามาลงคลิปเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปใน YouTube มานานเลย แบบหลายปีมาก
ใช่ทุกคน ไม่ใช่หลายปีหรอกเราเพิ่งทำคลิปลงไปเองนะ ถ้าจำได้มั้ง
ใช่
เดี๋ยวขอหาแป๊บนึง เดี๋ยวจะต้องคั่นเวลาสักหน่อย ถ้าเดี๋ยวเราไปเร่ง speed กันเลยไหมคะนิชา
ไม่ต้อง
ไม่ใช่ อย่างนี้ไง เดี๋ยวพอเรา อันนั้นเสร็จใช่ไหมเพราะเราระบายสีนานไงของนิชาระบายสีนานใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราหยุดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดต่อตรงที่ว่าเราระบายสีแบบตึ๊ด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 แบบระบายสีเร็วๆอะเอาไหม โอเคถ้างั้นเดี๋
ตัดต่อยังไง
ยวค่อยมาตัดต่อประกอบกันอีกทีไงโอเคไหม ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรอตอนที่เราระบายสีเสร็จนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้นิชาก็ระบายเสร็จแล้วนะคะ มาโชว์ผลงานกันหน่อย ว้าว
ลืมไปค่ะลืมระบายตรงนี้นะคะช่างมันเถอะ
ว้าว คือเอ็นดูนิชามากทุกคนเพราะว่านิชาระบายเยอะกว่าหนูอีกนี่ของหนู
นี่คือของน้องณิชานะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ในการขูดในการระบายสี ค่ะ เราใช้เวลา 14 นาที 10 วิ 13 เสี้ยววินาทีค่ะนี่
นานมาก
นาน มากถ้างั้นก็อย่าลืมไม่ใช่บางถ้างั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่นลินน้องณิชาด้วยค่ะ แล้วก็จะมีคลิปนะคะมา ลงให้ทุกคนดูเสมอๆนะ ส่วนมากจะเป็นคลิปสั้นหรือทุกคนวิดีโอสั้นอะ
อันนี้ไม่สั้นแต่นี้ยาว
ใช่ อันนี้เป็นคลิปยาวนะคะบ๊ายบาย
ไม่ได้